สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lineage2 Revolution สำหรับหัวข้อที่จะพูดในวันนี้คือ 5 วิธีเล่นอย่างไรให้เก่ง ซึ่งในคลิปนี้จะเน้นในเรื่องของเทคนิคการเพิ่มค่าสถานะติดตัวให้กับตัวละครเป็นหลักนะครับ เข้าเกมกันเลยครับ ไม่รู้ต้องรอนานหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่เลเวลที่ 28 นะครับ ชื่อในเกมก็คือ AppGameTV นะครับ อยู่กิรัน01 เพื่อนๆคนไหนเล่นอยู่ก็ทักเข้ามาได้หรือแอดเพื่อนได้นะครับ อ๋อ ค่อนข้างโชคดีครับ ไม่ต้องรอเข้าเกมมาได้เลย โอ้ มีคนกำลังตีอยู่ด้วย โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่า สำหรับ 5 วิธีเล่นอย่างไรให้เก่งนะครับ วิธีที่ 1 แกร่งยกเซต แกร่งยกเซตคืออะไร เซตในที่นี้คือเซตอุปกรณ์ ชุด หรือเซตเครื่องประดับนะครับ เปิดถุงให้ดูนะครับ ถุงเก็บของ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของเซตอุปกรณ์หรือเซตเครื่องประดับนะครับ ผมขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเกมนี้เนี่ย มีในเรื่องของ การอัพเลเวลนะครับ อุปกรณ์ถึงเลเวล 30 ใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากนำของเกรดเดียวกันเลเวล 30 2 ชิ้นมารวมกัน ก็จะได้ของเกรดที่สูงขึ้น แต่จะได้ของตามประเภทของที่อยู่ด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่าง หากใครดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่าผมถือดาบซามูไรคู่ เกรด A ใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยผมได้เอาดาบซามูไรคู่เกรด A เลเวล 30 เนี่ย นะครับ มาผสมกับดาบ ในเลเวล 30 เกรด A เหมือนกันนะครับ ผลที่ออกมาก็จะเป็นดาบคู่ เพียงแต่ว่าก็จะได้ดาบคู่เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ตามที่สุ่มออกมานะครับผม โอเค ทีนี้ประเด็นต่อมาในเรื่องของ การเสริมแกร่งนะครับ เกมนี้มันก็จะมีบวก นะครับ เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้ว แต่ว่า ประเด็นการบวกเนี่ย ผมขอเสริมให้หน่อยแล้วกันนะครับ ปกติการบวกเนี่ยมันจะไม่มีอาวุธแตกหรือหายไปนะฮะ มีแต่ติดค่าโทษก็คือลดลง อย่างตอนนี้บวก5เนี่ย ถ้าบวกเพิ่มเข้าไปบวกไม่ติดก็เหลือ4 บวกติดก็เป็น6 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบชัวร์ๆ มันก็ต้องใช้ เจ้าหินกลมๆด้านล่าง นะครับ ก็ต้องใช้ผลึกคุ้มครองนะครับ ก็คือติ๊กเลือกตรงนี้ นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีผลึกคุ้มครองนะครับ ผลึกคุ้มครองหาจากไหนนะครับไปดูที่ช็อปก่อนแล้วกัน นี่ฮะผลึกคุ้มครองนะครับก็คือจะช่วยให้ไม่แตกนะครับแต่มาถึงหน้าช็อปแล้วเนี่ยผมมีของให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนี่ฮะ จะเป็นใบบวกซึ่ง อันนี้ขอบอกเลยว่าเป็น ใบเสริมแกร่งอาวุธรับพรใบนี้เนี่ย มันจะมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถถ้ากรณีบวกไม่ติดนะมันก็ลดค่าไป1แต้มเหมือนใบบวกธรรมดานั่นแหละ แต่ถ้ามันบวกติด มันจะสุ่มให้ตั้งแต่บวก1จนถึงบวก3นะครับเรียกได้ว่าทำบุญมาดีมีเฮเลยละครับบวกทีกระโดดข้ามไปบวก3เนี่ยมีเฮแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นใบบวกชนิดนี้ก็จะค่อนข้างหายากสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้ตัวโทปัสในการซื้อซึ่งมันก็ได้มาจากการจ่ายนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ผมเกริ่นในเรื่องของ การเสริมประสิทธิภาพ พูดมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะอย่างนี้เราก็ต้องจ่ายสิเพื่อที่จะไปเปิดให้ได้ของอาวุธสูงๆจริงๆแล้วไม่ต้องนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่า คลิปที่แล้วผมถือดาบซามูไรคู่เกรด A เนี่ยมันก็ได้มาจากของแจกครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีของแจกอยู่นะครับ เป็นกล่องอัญเชิญนะครับเป็นกล่องอัญเชิญอุปกรณ์ระดับสูง1ชิ้นนะครับซึ่งมันก็จะสุ่มตั้งแต่เกรด A ถึง SR นะครับแต่ว่า SR นี่ยากครับ R ยังออกยากเลยส่วนใหญ่จะออก A เป็นหลักละครับนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึง ลองไปสุ่มเปิดแบบกล่องระดับสูงอ่ะ11ชิ้นอ่ะ10บวก1ชิ้นอ่ะเกลือใช้ได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ออก A ซะเยอะฮะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะโอเค เมื่อเราได้ของมาแล้วนะครับ เราอย่าทิ้งถ้าเกิดว่าเป็นของที่เราเก็บไว้อย่างเช่นของเกรด A อย่างเงี้ยในเลเวลที่สูงขึ้นถ้าเกิดไปลงดันไปตีในดันเนี่ยโอกาสได้ของเกรด A เนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับเราอาจจะไม่ต้องจ่ายเลยนะจริงๆผมเคยพูดแล้วตั้งแต่ เล่นเซิร์ฟเกาหลีแล้วว่า ผมเล่นจนถึงเลเวล40ไม่จ่ายเลยเนี่ยมันก็เทพได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ถ้าใจเย็นๆเล่นเนี่ยก็ให้เล่นไปก่อนในช่วงนี้นะครับส่วนจะจ่ายหรือไม่ค่อยไปตัดสินใจเอาตอนหลังก็ยังไม่สายนะครับ โอเค ก็คือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะถืออาวุธที่แกร่งขึ้นเหมือนผมเนี่ยถือเกรด S อย่างเงี้ย เราก็อดทนหน่อยนะครับก็คือผสมของให้ได้เลเวล32ชิ้นแล้วรวมกันมันก็จะออกมาเป็นของที่สูงขึ้นนะครับและตอนนี้ผมก็เก็บหอก นะครับ S Class เอาไว้ด้วยกะว่าเดี๋ยวบวกให้ได้เลเวล30ก็ผสมกันนะครับมันก็จะปรับสูงขึ้นไปเกรด R อีกนะครับอันนี้ผมพูดเผื่อไว้ กรณีที่เพื่อนๆคนไหนอยากจะมีอาวุธดีๆนะครับแต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปจ่ายหรือไปสุ่มให้มันหัวร้อน <laughs> นะครับโอเคพูดถึงเรื่องของการผสมพูดถึงเรื่องการเสริมแกร่งหรือตีบวกไปแล้วเนี่ยเรามาดูเรื่องเซตบ้างนะครับตามหัวข้อก็คือแกร่งยกเซตนะครับเซตในที่นี้คืออะไรนะครับอธิบายอย่างนี้ครับอย่างกรณีชุดที่เราใส่เนี่ย นะครับ มันจะมีนี่ฮะหัวข้อเซตอยู่นะครับเซต2หมายความว่ามีของเซตเดียวกัน2ชิ้นเซต3ก็คือมีของเซตเดียวกัน3ชิ้นเซต4ก็คือมีของเซตเดียวกัน4ชิ้นอ๋อตรงนี้มีประเด็นนิดนึงนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยเสื้อคมเขี้ยวหมาป่าสีครามเกรด R เนี่ย ถ้าผมมีเสื้อคมเขี้ยวหมาป่าสีครามเกรด R แล้ว ผมมีตัว รองเท้าตัวถุงมือตัวหมวก เป็นคมเขี้ยวหมาป่าเหมือนกัน เกรด R เหมือนกันอันนี้ได้เลยนะครับจะได้คะแนนเซตตัวเซตมันจะขึ้นมาเป็นสีเขียวทันที แต่ถ้าเป็นคนละเกรดกันมันไม่ได้นะครับ คือ ให้เป็นเสื้อคมเขี้ยวหมาป่าสีครามเกรด R แต่อุปกรณ์ตัวอื่นเป็นคมเขี้ยวหมาป่าสีครามเหมือนกันแต่เป็นเกรด A อย่างเงี้ยไม่ใช่เกรด R ก็ไม่ได้คะแนนค่าเซตนะครับ ก็ไม่ได้อันนี้ผม ลองดูมาแล้วนะครับก็คือ ถ้ามันได้มาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเขียวขึ้นมาเลยนะครับแต่ต้องเกรดเดียวกันนะนอกจากเป็นของชนิดเดียวกันแล้วต้องเป็นของเกรดเดียวกันด้วยถึงจะได้คะแนนเซตนะครับก็ค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับตัวเครื่องประดับก็เหมือนกันนะครับนี่เครื่องประดับจะขึ้นให้ดูเซต2เป็นสีเขียวแล้วเห็นไหมฮะ กลับมาก่อน มันจะมีในส่วนของต่างหูนะครับ เป็น S class แล้วก็แหวนเป็น S class ซึ่งเป็นของประเภทเดียวกันก็คือ ร่มเงาของต้นไม้ class S นะครับ ชนิดที่เป็นต่างหูนะครับกับตัวที่เป็นแหวนเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นว่าเซต2ก็คือมีของ2อย่างเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะได้ค่าสถานะพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คืออัตรามานาสูงสุด 3.5% อันนี้คือค่าสถานะติดตัวที่เราได้มาแล้ว นะครับก็คือเรื่องของการเสริมแกร่งยกเซตจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับก็ได้เครื่องประดับมา ก็อย่าทิ้งนะครับก็ต้องเก็บเอาไว้เพราะว่า รอให้ถึงเวลาใส่ได้เราก็จะได้เอามาใส่ นะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมว่ามันต้องเป็นเกรดเดียวกันนะแต่บางคนสมมุติว่า ผมมีต่างหูเกรด C อันนี้ นะครับเกรด C เห็นไหมฮะตัวนี้เกรด C ถ้าเกิดผมเอาไปใส่เนี่ยนะเดี๋ยวผมลองให้ดู ผมถอดออกก่อน ปึ๊บแล้วผมใส่ต่างหูเกรด C เข้าไป ปึ๊บ นะครับแล้วผมกดเข้าไปดูที่คะแนนเซตได้ไหมเห็นไหมครับไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นร่มเงาของต้นไม้นะครับเป็นชื่อเซตของมันเป็นร่มเงาของต้นไม้แต่มันเป็นคลาส C มันไม่ใช่คลาส S เหมือนกับอีกชิ้นมันก็ไม่ได้ค่าคะแนนเซตนะครับ เดี๋ยวขอถอดออกก่อน นะครับ ใส่กลับเข้าไป อ้าวผิดอันว่า อันนี้ อ๋อนูสร้อย <laughs> โอเคเห็นไหมครับพอคลาส S เหมือนกันมันก็จะได้ค่าเซตนะครับตรงนี้เคลียร์นะครับประเด็นในเรื่องของการ ใส่เซตนะครับคลาสต้องตรงกันด้วยนะเพราะฉะนั้นพยายามเก็บของทีนี้ถามว่า C จะขยับยังไงให้เป็นคลาสที่สูงขึ้นเพราะว่าเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเวลาเราอัพถึงเลเวล30เนี่ยเลเวล32ชิ้นผสมกันเนี่ย มันจะสุ่มเป็นของชุดอื่นนะครับ มันอาจจะออกเป็นต่างหูชุดอื่นก็ได้แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ต่างหูชุดเดิมเนี่ยร่มไม้ของเงาจันทร์ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ อันไหนเอ่ยนี่ฮะ หินอันนี้ นะครับซึ่งมันก็ใช้หลายก้อนแล้วก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้ของเซตเดิมไม่ต้องสุ่มเปลี่ยนเป็นเซตอื่นนะครับ โอเคอันนี้เรื่องของ การใส่เซตนะครับถือว่าเคลียร์ไปแต่ทีนี้ เมื่อกี้เห็นแวบๆอันนี้คือรูนไม่ใช่รูน <laughs> หินสะกดวิญญาณนะครับหินสะกดวิญญาณเนี่ยผม เคยเกริ่นเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับหินสะกดวิญญาณมันก็มีความจำเป็นในการเพิ่มค่าสถานะติดตัวเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับหินสะกดวิญญาณการเพิ่มของมันนะครับเพราะฉะนั้น
ชนะขาดเลย
การ เดี๋ยวเราไปดูหินสะกดวิญญาณก่อน นะครับหินสะกดวิญญาณก็จะมีคลาสต่างๆกันนะครับในการใส่ซึ่งหินแต่ละอย่างเนี่ย มันก็จะมี ค่าสถานะ บอกอยู่ นะครับเดี๋ยวผมกลับก่อน โอเคมาใหม่ อย่างเช่นอันนี้หินสะกดวิญญาณโจมตี นะครับมันก็จะบอกว่าเพิ่มอะไรเท่าไหร่ นะครับ อันนี้หินสะกดวิญญาณพลังชีวิต ก็จะบอกว่าพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของการใช้หินสะกดวิญญาณพวกนี้เนี่ยฝังเข้าไป ในส่วนของอาวุธชุดหรือเครื่องประดับเนี่ยก็จะเพิ่มค่าสถานะติดตัวให้เราขึ้นไปอีก นะครับโอเคสำหรับหัวข้อที่1นะครับก็มี แค่นี้นะครับซึ่ง เป็นหัวใจหลักของตัวเกมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถืออาวุธเกรดดีๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ใส่หิน นะครับสะกดวิญญาณหรือว่าไม่ได้ใส่ยกเซต หรือว่า ไม่ได้เสริมแกร่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าพลาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ค่าประสิทธิภาพเนี่ยด้อยลงกว่าคนที่เขาไปทำมานะครับเพราะฉะนั้นลำพังแค่ถือดาบเปล่งแสงออร่าออกมาเนี่ยยังไม่พอนะครับมันต้องมาใส่ option พวกนี้เข้าไปด้วยนะครับโอเคจบไปนะครับสำหรับหัวข้อที่1นะครับ วิ่งเปลี่ยน location นิดหนึ่งตึ๊ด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 โอเค ต่อไปหัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่2ก็จะพูดในเรื่องของการสลักรูนนะครับเพราะว่า ก็มีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะครับ การสลักรูนเนี่ย มันจะต้อง คือรูนเนี่ยมันจะเติบโตไปตามสถานะของตัวละครนะครับอย่างตอนนี้ผมยังคือรูนแต่ละตัวเนี่ยมันจะบอกอยู่แล้วนะครับโจมตีกายภาพโจมตีเวทอันนี้ คงไม่ต้องบอกก็คือสามารถดูรายละเอียดได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องอัพให้ถึง7ดาวหรือ7ขั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว core rune ก็คือค่าเลเวลตรงกลางเนี่ยกลมๆตรงกลางเนี่ยมันจะต้องถึง7นะครับ ซึ่งจะถือว่าจบ นะครับพอครบ7แล้วเนี่ย ถามว่าไปอัพหน้าที่2ได้ทันทีไหมคำตอบคือว่าไม่นะครับเพราะว่ารูนเนี่ยมันจะต้องรอให้ตัวละครนี่มีเลเวลถึงในระดับที่กำหนดก่อนจึงจะสามารถ เริ่มต้นอัพได้ซึ่งระดับที่ แน่นอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วตอนเล่นเซิร์ฟเกาหลีเพียงแต่จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมอัพ รูนหน้าแรกเนี่ยเป็น7เรียบร้อยแต่พอจะไปอัพ ตัวหน้าที่2เนี่ยกดเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะไม่ให้สลัก นะครับมันจะไม่ให้สลักเพราะว่า ยัง ไม่ถึงในระดับที่กำหนดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น การสลักรูนเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มค่าความสามารถเนี่ยดูสิครับมาเป็นชุดเลยนะฮะถ้าไม่สลักก็ถือว่าพลาดเหมือนกันนะครับซึ่งตัวเศษหินรูนเนี่ยหลักๆก็ได้มาจากการตีที่หอคอยนะครับหรือไม่ก็ ทำ quest ตีมอนมันก็ drop มาแต่ก็ค่อนข้าง หายากพอสมควรนะครับแต่จริงๆมันก็มีอีกที่หนึ่งนะ ขอเสริมเลยละกันพูดถึงตรงนี้แล้ว ตรงตลาดซื้อขาย บางคนถามว่าเกมนี้มี trade ของไหมซื้อของไหมมี deal ของไหมขอตอบว่าไม่มีนะฮะก็คือมีลักษณะการนำของที่มี รูปสัญลักษณ์ ตัวเขาเรียกว่าอะไรเพชรฟ้านะครับบางคนเรียกเพชรฟ้าบางคนเรียก ไดอาฟ้าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ที่มีรูปสัญลักษณ์ รูปเพชรเนี่ยอยู่ที่หัวมุมเนี่ยเอามาขายได้นะครับเอามาขายได้ส่วนราคาเนี่ยระบบเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเป็นราคาตั้งไว้ที่เท่าไหร่ นะครับตรงนี้เพื่อนๆลองมาดูได้ซึ่งการซื้อขายก็ต้องใช้เพชรฟ้าในการซื้อขายนะครับ ชิ้นส่วนรูนบางคนต้องการ ก็เอามาซื้อที่นี่ได้ถ้ามีเพชรฟ้านะครับแต่รูนที่ไม่มีสัญลักษณ์เพชรฟ้าเอามาขายไม่ได้นะ พอพูดถึงของมีเพชรฟ้าเดี๋ยว จะลองให้ดูนะครับอ้อต้องไปที่หน้าตลาดเมื่อกี้สิถูกแล้ว สมมติว่าอยากจะขายบ้างเงี้ยเนี่ยของในกระเป๋าผมที่พอขายได้เนี่ย สมมติว่าเป็นแหวน S Class ตัวเนี้ยมีรูปเพชรสีฟ้าใช่ไหมครับ พอแตะดูเนี่ย ราคาเฉลี่ยด้านล่าง 1,593 นี่คือราคาที่เราตั้งขายได้นะครับ เขาจะไกด์มาให้เลยว่าราคาเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องงงว่าเราจะตั้งขายเท่าไหร่นะครับโอเคอันนี้ออกนอกเรื่องมานิดนึงนะฮะแค่ต้องการอยากจะบอกว่าการสลักรูนเนี่ยมีความจำเป็นนะครับที่ต้องทำเลยตรงนี้พลาดไม่ได้แต่ว่าพอครบตรงนี้7แล้วเนี่ย ก็แวะเวียนเข้ามาดูแล้วครับว่าเราเลเวลถึงหรือยังที่จะอัพในส่วนของรูนชิ้นต่อไปในหน้าที่2นะครับ โอเคก็จบไปสำหรับหัวข้อที่2การสลักรูนนะครับ ต่อไปไปหัวข้อที่3กันเลยนะครับ หัวข้อที่3ก็จะกล่าวถึงเรื่องของ Rare Skill นะครับ Rare Skill ถ้าใครที่เล่นมาจนถึงระดับเลเวล20 ปลายๆไปแล้วเนี่ยก็จะมีคำอธิบาย นะครับบอกไว้อยู่แล้วในเรื่องของ Rare Skill นะครับ Rare Skill ลักษณะของ Rare Skill เนี่ยก็จะคือจะใช้ได้ทุกอาชีพใช้ได้กับทุกอาวุธนะครับ Rare Skill อันนี้นะครับกระสุนมนตราที่อยู่ด้านบนที่เป็นรูปลูกไฟนะครับอันนี้เป็น Rare Skill จะแตกต่างกับพวก skill อื่นๆต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่1ที่มาของมันมันต้องมาจากการ สะสม สะสมอะไรเดี๋ยวมาดู อยู่ไหนเอ่ยนี่ฮะ มาจากการสะสมหน้า Rare Skill นะครับตัวหน้า Rare Skill ต้องสะสมให้ครบถึงจะเอาไปทำเป็นเล่มได้นะครับเห็นไหมฮะ มันต้องมี10เล่ม10หน้าถึงจะทำเป็นเล่มได้ไอ้นี้คือหนังสือ skill กระสุนมนตรานะครับ ทีนี้ผมเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ากระสุนมนตราเนี่ย มันจะไม่ใช่กระสุนมนตราสิ Rare Skill Rare Skill นี้ก็คือเป็นค่า skill ที่ cooldown จะเยอะนิดนึง60วินะครับแต่ว่าค่าโจมตีมันก็สูงสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับแล้วก็ยิ่งเราไปได้ สมุด Rare Skill เทพๆมาเนี่ยเราก็จะมี ท่าในการโจมตีเนี่ยที่เหนือกว่าแล้วก็มีโอกาสชนะได้ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องหายากไปตีมอนยากหน่อยนะครับในการเก็บสะสมอันนี้ก็ต้องไปศึกษาเอาอีกระดับหนึ่งนะครับว่า หน้า rare skill เนี่ย ชนิดไหน drop จากตัวอะไรเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมไกด์เป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับโอเคตัว rare skill เนี่ยมันได้จากการสะสมจนได้สมุด rare skill ทีนี้ในส่วนของการอัพเลเวลตอนนี้เนื่องจากกระสุนมนตราผมเลเวล1ถ้าเราอยากจะอัพให้เป็นเลเวล2ถามว่า ใช้ตัวSP นะครับ เนี่ยใช้ตัว SP เนี่ย ได้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ตัว Skill Point อะครับใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าการอัพไอตัว Rare Skill ต้องใช้เล่ม Rare Skill นั้นนะครับเมื่อกี้ที่ผมให้ดูหน้าจอเมื่อกี้ ถ้าผมสะสมตัวหน้า Rare Skill ได้5ชิ้นแล้วใช่ไหม ถ้าผมสะสมจนครบ10ชิ้นแล้วก็ทำมาเป็นเล่มสำเร็จเนี่ย ผมก็จะสามารถเอามาอัพจากเลเวล1เป็นเลเวล2ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตัว Rare Skill เนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากกว่าตัว skill อื่นหน่อยเพราะฉะนั้นทั้งการหามาก็ต้องสะสมเล่มให้ได้การอัพเลเวลก็ต้องสะสมเล่มให้ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ rare สมชื่อเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องดิ้นรนพยายามกันหน่อยนะครับในส่วนของตรงนี้จะทำให้มีค่าสถานะการโจมตีเมื่อปล่อย skill ออกไปเนี่ยสูงกว่า skill ทั่วไปนั่นเองนะครับ โอเคจบไปสำหรับหัวข้อที่3 Rare Skill นะครับ ว่าแต่มันมายืนมองหน้าทำไมเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะต่อไป ไปหัวข้อที่4เลยนะฮะ หัวข้อที่4นะครับเกี่ยวกับน้ำยา elixir นะครับ ตัวน้ำยา elixir ตัวนี้ นะครับ จำเป็นมากๆนะครับ จำเป็นมากๆเพราะว่าดูได้เลยจากหน้าจอนะครับน้ำยา elixir เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มตั้งแต่เพิ่มพลังชีวิตเพิ่ม mana เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกัน4เพิ่มหลักตัวนี้ ถ้าเรามีค่าติดตัวไว้อันนี้มันค่าสถานะติดตัวนะ ถ้าเกิดว่ามันติดตัวเราจนถึงเต็มหลอดหรือระดับสูงขึ้นเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยแกร่งขึ้นมากๆนะครับตรงนี้ต้องห้ามพลาดเลยโดยเฉพาะโจมตีป้องกันเนี่ย นะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นเอลเนี่ยก็อาจจะมาเน้นเพิ่มพลังชีวิตนะครับก็ตรงนี้น้ำยา elixir ตัวนี้สำคัญมากถามว่าได้มายังไง นะครับ มันจะมี4สีนะครับก็นี่ฮะก็คือมาตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมีวัตถุดิบเพียงพอมันก็จะกดได้แต่ตอนนี้มันมีไม่พอมันจะบอกว่าขาดอะไรใช่ไหมครับขาดตัวดอก สีชมพูหรือสีม่วงนี่แหละนะครับซึ่งตรงนี้มันจะได้ในช่วงเลเวล20 ปลายๆนะครับมันจะปลดล็อกในส่วนของ ตัวนี้ dungeon เก็บเกี่ยวนะครับตัว dungeon เก็บเกี่ยว นี่ฮะก็เข้าไปเก็บนะครับ ตัว เขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรนะครับสมุนไพรเวทมนต์ทั้ง4สีนะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวลองเข้าดู นะครับเดินเข้าไป ตาม ต้นไม้สมุนไพรเนี่ยบางต้นเราเก็บเนี่ยเราก็จะเจอมอนแอบอยู่ด้วยนะครับบางทีมอนเนี่ยก็กำลังตีมอนอยู่เห็นไหมฮะมอนมันจะแอบอยู่ที่ต้นไม้บางต้นนะครับวิธีเก็บก็พอเดินมาใกล้จะเจอสัญลักษณ์รูปต้นไม้นะครับแตะแล้วมันก็เก็บ นะครับทีนี้ดูค่าทางด้านขวามือนะครับมันก็จะมีบอกว่าสีสีที่เรามีเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับมันจะบอกเอาไว้ว่ามีสีนี้3ดอกมีสีฟ้า2ดอกสีเหลือง3ดอกเห็นไหมครับมันจะมีค่าบอกไว้ที่มุมจอด้านบนขวามือใต้แผนที่นะครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆ นะครับ ระวัง พวกเกรียนตีด้วยนะครับเพราะตรงนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> ก็เป็นเขตที่สามารถตีกันได้นะฮะ โอเค ในส่วนของน้ำยาลิกเซอร์นะฮะมีความจำเป็นมากนะครับเพราะฉะนั้น ต้อง แปลงเขาเรียกว่าอะไรสละเวลานะครับจากการเก็บเวลตีมอนเนี่ยมาเก็บเกี่ยวนะครับบ้างนะครับก็มีเวลาเข้าจำกัดด้วยวันหนึ่งนะฮะก็ควรจะมาเก็บสะสมตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มค่าความสามารถติดตัวให้กับตัวละครของเรานั่นเอง นะครับ จบไปสำหรับหัวข้อที่4นะครับ ต่อไป ไปหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือหัวข้อที่5นะครับ หัวข้อที่5ก็คือสมุดภาพ นะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงโอเคตรงนี้ผมใช้ไปแล้ว ตัวสมุดภาพนะครับ หาก่อน สมุดภาพนะครับ ตัวสมุดภาพนี้มีความสำคัญอย่างไรอันนี้บางคนคงรู้แล้วล่ะครับตัวสมุดภาพเนี่ยถ้าเราเก็บ ไปตีมอนที่เขากำหนดมานะครับแล้วเราได้ ตัว item มานะครับเราก็สามารถเอามาตัว core นั่นเองนะครับ core item มาลงทะเบียน core แล้วก็ เมื่อลงทะเบียน core เรียบร้อยเนี่ย นะครับเราก็ทำการหามาเรื่อยๆนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ตัว อันนี้นะครับของผมก็ลงทะเบียนคอไปแล้วผมหามาได้แล้ว2ชิ้นนะครับก็ถ้าหาครบ5ชิ้น ก็จะได้ ค่าสถานะตัวนั้นมาซึ่งก็จะบอกอยู่แล้วว่ามีเพิ่มอะไรบ้างมีเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มป้องกันเพิ่มโจมตีกายภาพเพิ่มโจมตีเวท นะครับตรงนี้มีแบบเยอะมากนะครับยิ่งเป็นบอสยิ่งเป็น มอนที่เกิดตามเวลาเนี่ยยิ่งต้องหาเลยครับก็คือวิธีหาก็คืออย่างกดปุ่มตำแหน่งที่พบอย่างเงี้ย นะฮะมันก็จะให้กดเคลื่อนย้ายไปเลยนะครับหรือวาร์ปไปเลยนะครับหรือไม่ก็ดูจากแผนที่ก็ได้ครับกดที่รูปแผนที่ นะครับแล้วก็ติ๊กที่ monster นะครับ อันนี้คือ monster พิเศษที่เกิดอยู่ณขณะนี้นะครับ ถ้าเราแตะอย่างเช่นแตะตัวนี้ตัวที่ผมตีได้เมื่อกี้2ตัวแล้วนะครับ มันก็จะเกิดตำแหน่งเนี้ย เห็นปรากฏไหมฮะ เมอร์เรตี้ปรากฏเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือตัวบนนี้มันปรากฏแล้วอยู่ที่ตำแหน่งสีแดงกระพริบ ถ้าเราวิ่งไปตีทันนะ แต่ถ้าเราตีไม่ทันเรายืนรอก็ได้ เพราะว่า มันจะสุ่มเกิดสลับกันไปเรื่อยๆครับเนี่ยเมลวินปรากฏเห็นไหมฮะ ตัวเมลวินก็อยู่ไหนตัวนี้จิ้มดูปรากฏอยู่ตำแหน่งใกล้ๆกันนี่ออวาปรากฏออวาอยู่ไหน จิ้มดูเห็นไหมฮะ การปรากฏเนี่ยค่อนข้างถี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปตีตัวออวาไม่ทันเนี่ยเราก็ยืนรอก็ได้ครับ เพราะเดี๋ยวมันก็จะวนมาอีกประมาณ5นาที นะครับ เพราะฉะนั้นกดปุ่มคำว่าย้ายเนี่ยกดปุ่มคำว่าย้ายตัวละครก็จะวิ่งไปเองนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลย แค่กดปุ่มย้ายเท่านั้นเอง นะครับ ก็ โอเค ในส่วนของ สมุดภาพนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าเกมนี้เนี่ยยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากนะครับ อย่ามุ่งประเด็นแค่ว่าจะหาในส่วนของ อาวุธดีๆ หรือจะต้องไปตีบวกสูงๆนะครับ มันยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเก่งนะครับ เราก็ต้องจัดสรรเวลาไปทำในส่วนของ 5 วิธีนี้ให้ครอบคลุมให้ได้มากที่สุด ผมว่าในช่วงก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเลเวล1ถึง31เนี่ยนะครับ เราควรจะทำในสิ่งที่เราควรทำได้ไปก่อนนะครับ แล้วเมื่อเลเวลสูงขึ้นไปเนี่ยเราค่อยไปขวนขวายหาของที่มันเทพๆขึ้นนะครับ จะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ยค่อยไปตัดสินใจเอาตอนนั้น ผมว่าเลือกจ่ายในสิ่งที่จำเป็นดีกว่าครับยกตัวอย่างนะสิ่งที่จำเป็นคืออะไร เช่น คุณบวกไป10 กว่าๆแล้วนะครับ ไม่อยากให้มันแตกอย่างเงี้ย เพราะว่าใบบวกมันเริ่มหายากแล้วค่าบวกมันก็แพงนะครับ คุณอาจจะมีตัวใช้ผลึกช่วยกันแตกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ ก็แล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกนะครับ โอเคครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นนะครับ หากผมพูดอะไรตกหล่นไปหรือมีประเด็นอะไรที่ มันสามารถเพิ่มค่าสถานะให้ตัวละครเก่งขึ้นได้อีกนอกจาก 5 ข้อนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์ทั้งผมแล้วก็ผู้ชมคนอื่นด้วยนะครับ โอเค ถ้ายังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ